ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าสาวๆ หลายคนต้องนั่งเมคอัพเป็นชั่วโมงชั่วโมงเพื่อปิดจุดอับดับจุดด้อยของตัวเองให้สวยขึ้น แต่ถ้าเบื่อที่จะโบกเมคอัพรัวๆๆวนไปทุกวันแล้วก็ตามพี่จอยไปที่เดอะคลินิกเลยค่ะ รับรองว่าสวยจบครบทุกปัญหาแน่นอน
สวยกระจาย by The Clinic
ใช่เหรอ ใช่จริงๆเหรอเนี่ย โอ้โห แต้วจ๋า ใช่เหรอ ใช่แต้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่แต้วจริงๆ
อืมอามเล่นหรือเปล่า เอารูปพี่สาวมาอามหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แต้วจริงๆค่ะพี่จอย รูปนี้ก่อนที่แต้วจะเข้าร่วมโปรแกรม The Clinic Makeover ค่ะ เป็นไงคะพี่จอย สวยขึ้นจนแทบจะไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ สวยขึ้นเยอะมากเลยอะเดี๋ยวจะหาว่าโกหกคุณผู้ชมนี่ เทียบให้คุณผู้ชมเห็นเลย โปรแกรม The Clinic Makeover นี่เลอค่าจริงๆจริง
ใช่ค่ะพี่จอย แต่ก่อนนะแต้วไม่มั่นใจเลยนะคะไม่สวยเลย
ๆอืม
ตอนนั้นเป็นสาวหมวยตาก็ตี่ ดังก็แหมบ แล้วก็แก้มก็เยอะมากเลย หน้าไม่ได้เรียวไม่ได้รูปเลยค่ะ
อืม Makeover แล้วเปลี่ยนจากสาวหมวยมาเป็นสาวหวานสวยขึ้นขนาดนี้ ฉันอยากรู้แล้วว่าว่าไปทำอะไรมาบ้าง งั้นวันนี้ขอตามไป follow up กับคุณหมอหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
หลังจากแต้วเข้าโปรแกรม The Clinic Makeover เกือบปีหมอขออนุญาตดูผลหน่อยนะคะ
ฮะ คุณหมอคะ นี่ทำมาเกือบปีเหรอคะหูทำไมยังสวยเสี้ยเหมือนเพิ่งทำมาเดือนกว่าๆเองอะคะคุณหมอคะ
โปรแกรม The Clinic Makeover นี่ทำหนึ่งครั้งอยู่ได้หลายปีเลยนะคะขึ้นอยู่กับการดูแลของแต่ละบุคคล
อืม
อย่างน้องแต้วเนี่ยดูแลตัวเองได้ดีมากเลยค่ะ
น้องแต้วเนี่ยทำจุดไหนบ้างอะคะ
ของแต้วนะคะ จุดแรกเลยก็คือตาค่ะ
ค่ะ
หมอเลยจัดโปรแกรม Expert Eye Surgery นะคะ เป็นการผ่าตัดเย็บกล้ามเนื้อ แล้วก็เย็บหนังส่วนเกินเพื่อเปิดชั้นตาให้ดูกลมโตสวยมากขึ้นค่ะ
นอกจากตาแล้วแต้วก็ทำจมูกด้วยนะคะพี่จอย
อืม
ใช่ค่ะ ของน้องแต้วนี่นะคะ ก็มีการทำโปรแกรม Nose Reconstruction นะคะ เป็นการศัลยกรรมจมูกสไตล์เกาหลีสำหรับคนที่อยากให้ปลายจมูกพุ่งนะคะ ไม่ต้องกลัวทะลุเพราะว่าหมอจะเสริมกระดูกอ่อนให้ด้วยค่ะ
จริงๆ สาวๆ ที่อยากอัพสวยแต่กลัวเจ็บนะคะพี่จอยแต้วแนะนำให้มาทำเดอะคลินิกเลยค่ะ
อืม
คุณหมอมือเบามากไม่เจ็บเลยค่ะ
เออ
พักฟื้นก็น้อยด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับแก้มของน้องแต้วนะคะหมอก็จัดโปรแกรม
ค่ะ
Thermage ซี พี ที นะคะ แล้วก็ เอ ที พี เพื่อช่วยให้เรียวกระชับขึ้นค่ะ
นี่ จริงๆ โปรแกรม Makeover ก็มีทำหลายที่นะคะ แต่ทำไมแต้วถึงเลือกมาใช้บริการที่ The Clinic จ๊ะ
เพราะความเชื่อมั่นเลยค่ะพี่จอย เห็นหมอเติ้ลแล้วก็ทีมแพทย์รวมถึงรีวิวของทางคลินิกทำให้แต้วมั่นใจมากเลยค่ะ
อ๋อ ว่าแต่คุณหมอชมพู่ค่ะ แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านสนใจที่อยากจะเข้าร่วมโปรแกรม Makeover เนี่ยค่ะ จะต้องทำยังไงบ้างอะคะคุณหมอคะ
ค่ะ สามารถเข้ามาปรึกษาทีมแพทย์ของทาง The Clinic ได้ทุกสาขาเลยนะคะ หรือว่าดูรีวิวต่างๆตามช่องทางของทาง The Clinic ได้เลยค่ะ
หรือจะ walk in ไปที่ The Clinic ที่มีถึง ยี่สิบห้า สาขาทั่วประเทศก็ได้นะคะ รับรองค่ะว่าโปรแกรม Makeover เนี่ยจะทำให้คนข้างๆของคุณถึงกับอึ้งไปเลย ว่าทำอะไรมาถึงได้สวยหล่อขึ้นขนาดนี้